สบายดี
สบายดีสบายดีกันยามแลงเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้เนาะน้องแฟดก็ได้มีคลิปดีๆมานำเสนอเนาะมี พี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นได้ส่งคลิปมาให้น้องแฟดแล้วเพิ่นบอกว่าอยากให้น้องแฟดเอาคลิปมานำเสนอมา reaction ให้ดูหน่อยเพราะว่ามีคนบางส่วนหรือว่าส่วนใหญ่เนาะทุกคนที่ยังไม่รู้ซึ่งน้องแฟดเองก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะทุกคน
แม่น เพิ่งมาฮู้มื้อนี้เนาะ
เพิ่งฮู้ก็แม่นว่าเคยมีจังหวัดแบบนี้ได้ทุกคน
หัวข้อมื้อนี้เนาะสิพาทุกคนไปเบิ่งนั่นก็คือสิบจังหวัดที่สิบจังหวัดเก่าที่โดนยุบเนาะหรือหายออกไปจากแผนที่เมืองไทยเนาะทุกคน
แม่น
โอ้เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าเป็นเพราะหยังเพิ่นถึงยุบเนาะแล้วก็มีจังหวัดหยังแด่เนาะที่หลายๆคนบ่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเนาะ
แม่น แล้วก็เป็นเพราะสาเหตุหยังเนาะถึงโดนยุบไปเนาะทุกคน
แม่นแต่เดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็หาข้อสงสัยนำกันเนาะว่าเหตุใดเพิ่นจึงโดนยุบไปแล้วก็ตั้งเป็นจังหวัดใหม่มีชื่อหยังแด่เนาะทุกคน
แม่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะมีจังหวัดไหนแด่
เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อจังหวัดเหล่านี้หรือเปล่า จังหวัดกระบินบุรี จังหวัดหล่มสัก
อืม
จังหวัดธัญบุรี
อืม อืม
จังหวัดหลังสวน
อืม
จังหวัดตะกั่วป่า จังหวัดสายบุรี จังหวัดพระประแดง
โอ้
จังหวัดมีนบุรี จังหวัดพระนคร
บ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะ
จังหวัดธนบุรี
แม่นบ่เคยได้ยินแต่ทุกจังหวัดเลย
กรุงเทพเมื่อร้อยปีที่แล้ว
กรุงเทพ โอ้ สมัยร้อยปี ป๊าดกรุงเทพมหานคร
ป๊า ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
แล้วทำไมเขาถึงยุบจังหวัดเหล่านี้ไปติดตามกันกับสิบจังหวัดเก่าที่โดนยุบ
หมู่เมื่อกี้นี่งามแฮงเนาะ
คนไทยต้องได้ดู หลายๆคนไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน
อืม
แล้วทำไมกันนะ ไปติดตามกัน หนึ่ง ยุบจังหวัดกระบินบุรี
อ๋อ
จังหวัดกระบินบุรี แต่เดิมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดปราจีนบุรีแต่
โอ
อ๋อ
ด้วยความที่ถนนห้นทางในอดีตไม่ค่อยสะดวก ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเข้าไม่ถึง จึงทำให้การดูแลไม่ทั่วถึง จึงมีการจัดตั้งกบินบุรีเป็นจังหวัดขึ้นมาใหม่ เพื่อความสะดวกในการปกครอง แต่ทว่าจังหวัดกบินบุรีก็ได้ถูกยุบเข้ากับจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปีพศสอง
โอ
อ๋อ
พันสี่ร้อยห้กสิบแปด ปัจจุบันคืออำเภอกบินบุรีในจังหวัดปราจีนบุรี
โอ้
สอง ยุบจังหวัดล่มสัก
อืมบ่เคยได้ยินมาบ่น้อง
จังหวัดล่มสักเดิมทีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ขึ้นตรงกับมณฑล
อืม
มณฑลเพชรบูรณ์
เมื่อมณฑล
โอ้
เพชรบูรณ์
ถูกยุบก็เลยขึ้นตรงกับมณฑลพิษณุโลก โดยมีชาติพันธุ์พื้นเมืองเรียกว่า ไทยล่มหรือลาวล่ม
อ๋
โอ
มีวัฒนธ
อ
้
รรมใกล้เคียงกับลาวแถบหลวงพระบาง โดยในอดีตเป็นจังหวัดชั้นนอกกาดารประชาชนน้อย
โอ้แถวหลวงพระบางจังหวัดเลยพุ่นเลยเนาะ
แต่ปัจจุบันคืออำเภอล่มสัก อำเภอมะนาว และอำเภอเขาค้อในจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ
อืม้
สาม ยุบจังหวัดธัญบุรี โดยจังหวัดธัญบุรีเป็นเขตการปกครองส่วนภูมิภาคในระดับจังหวัดในอดีตของประเทศไทย แต่ทว่าดำรงสถานะเป็นจังหวัดได้เพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปี จังหวัดธัญบุรีก็ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอันเป็นผลมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนั้นจังหวัดธัญบุรีเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดปทุมธานี
อืม โอ
และบางส่วนข้องเขตสายไหมในกรุงเทพมหานคร
ปัจจุบันคือ
สี่ ยุบจังหวัดหลังสวน จังหวัดหลังสวนถูกยุบรวมเข้ากับมณฑลและบางจังหวัด หลังจากถูกยุบก็กลายเป็นอำเภอหลังสวน เข้ากับจังหวัดชุมพร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้า ยุบจังหวัดตะกั่วป่า จังหวัดตะกั่วป่าเป็นจังหวัดในอดีตของประเทศไทย ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่า อำเภอกระโปง และอำเภอกระบุรี ซึ่งในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รัชกาลที่เจ็ดส่งยุบจังหวัดตะกั่วป่าขึ้นตรงกับจังหวัดพังงา โดยได้ตั้งว่าที่การอำเภออยู่ในศาลากลางจังหวัดตะกั่วป่าเดิม ที่บ้านย่านยาวนั่นเอง หก ยุบจังหวัดสายบุรี จังหวัดสายบุรีถูกยุบรวมเข้ากับบางมณฑลและจังหวัดบางจังหวัดได้แก่ จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ด ยุบจังหวัดพระประแดง จังหวัดพระประแดงเป็นจังหวัดในอดีตของประเทศไทย พัฒนาจากเมืองที่สร้างใหม่ในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อว่าเมืองนครเขื่อนขันธ์ ภายหลังได้ถูกชื่อเป็นพระประแดง
อืม
แต่หลังจากสถานการณ์วิกฤตตกต่ำจึงทำให้จังหวัดพระประแดงถูกยุบเข้ากับจังหวัดสมุทรปราการและบางส่วนของจังหวัดธนบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
โอ้สวยเนาะบอนนี้เนาะ
อืม
แปด ยุบจังหวัดมีนบุรี จังหวัดมีนบุรีขึ้นตรงกับมณฑลกรุงเทพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จังหวัดมีนบุรีได้ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดพระนคร เพื่อประหยัดงบประมาณราชการ เนื่องจากเศรษฐกิจตกต่ำหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จากนั้นอำเภอมีนบุรีได้เปลี่ยนแปลงสถานะเป็นเขตมีนบุรี เมื่อมีการรวมจังหวัดพระนครกับจังหวัดธนบุรีเข้าด้วยกันเป็นกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เก้า ยุบจังหวัดพระนคร จังหวัดพระนครเป็นจังหวัดในอดีตของประเทศไทย ที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีขึ้นในช่วงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนที่จะรวมกับจังหวัดธนบุรีกลายเป็นกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน
โอ้เออแล้วนี่แม่นสะพานลอยฟ้าบ่
สะพาน
สิบ ยุบจังหวัดธนบุรี จังหวัดธนบุรีเป็นจังหวัดอดีตของประเทศไทยที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดพระนคร ซึ่งมีมานานตั้งแต่สมัยธนบุรี จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้มีการรวมจังหวัดธนบุรีกับจังหวัดพระนคร เป็นนครหลวงกรุงเทพธนบุรี และก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรุงเทพมหานครเมื่อปีพ.
โอ
ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า
อืม้
นั่นเอง
โอ้สมัยตะกี้เนาะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับสาระความรู้ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ เรียกได้ว่าคนไทยบางคนเพิ่งจะรู้มาก่อน ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดแชร์ไปเป็นเพื่อนของคุณได้รู้ด้วยนะ ว่าจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ของไทยก็มีอะไรน่าสนใจมากกว่าที่คุณคิด กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เป็นจังใดกันเด้ทุกคนหลังจากที่ได้เบิ่งจบไปเนาะน้องแฟดก็หาแต่ฮู้เลยเนาะว่าย้อนแบบนี้เองถึงพอเพิ่นจึงโดนยุบไปเนาะบางจังหวัดเราก็บ่เคยได้ยินมาก่อนเนาะทุกคน
แม่น หาก็ได้ยินมามื้อนี้เนาะทุกคน
แม่นนะก็คือย้อนว่าหลายอันเนาะหนึ่งมาเพิ่นก็คือแบบดูแลบ่ทั่วถึงเนาะทุกคน แล้วเพิ่นก็ได้ยุบอ่าจังหวัดนั้นออกไปแล้วก็เป็นจังหวัดใหม่บางจังหวัดเพิ่นก็รวมเข้ากันเนาะ
แม่นแต่งตั้งขึ้นมาเป็นจังหวัดใหม่เนาะ
แม่น ก็แบบลักษณะที่เพิ่นเว้ามาก็คล้ายๆ คือแบบแขวงของน้องแฟดอยู่ปัจจุบันเลยเนาะทุกคน
แม่น
แต่ก่อนแขวงของเราอยู่ปัจจุบันนะเราบ่ได้เอิ้นชื่อว่าแขวงไชสมบูรณ์เด้อเนาะเมืองลองซานก็บ่ได้มีเนาะทุกคน
แม่น
แต่ก่อนเมืองลองซานของเราขึ้นอยู่กับอ่าเมืองโฮมเนาะแล้วก็แขวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนแล้วก็เป็นการปรับเปลี่ยนหั้นแหละเนาะแล้วเพิ่นก็อ่าเหมือนแบบว่าเราก็อยู่เขตๆนอกแล้วเพิ่นก็ปรับปรุงให้เป็นอีกแขวงหนึ่งต่างหากเนาะเพราะว่าเป็นแขวงที่ตั้งมาใหม่ของประเทศลาวเราเนาะเป็นแขวงไชสมบูรณ์เนาะ
เมืองฮ่ม แม่น
ก็
แขวงไชสมบูรณ์เมืองลองซานมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะทุกคน
แม่น แขวงเราก็สิมีอยู่ประมาณห้าเมืองที่เพิ่นได้ตั้งมาในแต่ก่อนหั้นเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นแขวงอ่าเวียงจันทน์หมดเนาะ
แม่น
ก็ตั้งมาแล้วก็จึงได้เอิ้นชื่อแล้วเพิ่นก็จึงตั้งเมืองขึ้นมาใหม่เนาะเราก็ได้แยกออกจากเมืองโฮมมาเป็นตั้งขึ้นชื่อมาใหม่เป็นเมืองลองซานของเราปัจจุบันนี้เนาะ
แม่น ตอนแรกๆก็คือกับเพื่อนน้องแฟนบ่ที่บ่เข้าใจคลิปแบบเมื่อกี้เนี่ยเนาะตอนแรกๆถามบางคนก็ยังบ่ฮู้ได้ว่าแขวงไชสมบูรณ์แม่นแม่นอยู่ไสนะทุกคนเพราะว่า
แม่นเพราะว่าหลายคนก็ยังบ่เคยได้ยินเพราะว่าหาก็เป็นแขวงใหม่แด่
ตอนนั้น แม่น แม่นตอนนี้ก็คือแบบชินหูไปแล้วทุกคนเพราะว่า
แม่นเพราะว่า มีแหล่งท่องเที่ยว
แม่นก็คือภูหัวโล้นนั่นเองเนาะตอนนี้กำลังดังเนาะทุกคนพี่ๆทางพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเออทางฝั่งไทยเนาะ
เออ พี่ๆหลายคนก็ได้ไปโปรโมทเนาะเออเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งแขวงใหม่ก็เฮ็ดให้หลายคนก็อาจจะได้รู้จักไปแล้วเพราะว่าเป็น
แม่น
แลนด์มาร์คก็คือภูหัวโล้นเลยเนาะตอนนี้เนาะ โอเคเนาะ
ดังแฮงเลยน้องยู
<laughs> เราก็เคยไปแล้วมีไผได้หันเคยไปเนาะทุกคนลองคอมเมนต์เบิ่งเด้อเนาะคือบอกกันเลยว่าอ่าไผที่แบบอยากไปเที่ยวธรรมชาติสุดๆคือคือแบบโอเคเลยเนาะทุกคน
แม่น
โอเคเนาะคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะที่เราเว้าผิดพลาดประการใดหรือเรานำเสนอบ่ใดผิดไปเนาะทุกคน
ผิดตกบกพร่องบ่ใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
โดยคลิปนี้เราก็สิลาไปก่อนเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแฟดเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ
ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย